สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงแรกของการเรียนประวัติศาสตร์ชั้นนี้ ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ด้วยการตั้งประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นกันค่ะ เราจะสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเราได้อย่างไรอะคะ การสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นต้องทำทีละขั้นตอน โดยเริ่มจากความสนใจของเรา เราอยากรู้เรื่องอะไร ก็เริ่มด้วยการตั้งประเด็นคำถาม เรื่องที่จะสืบค้นให้ชัดเจนก่อน มีกี่ขั้นตอนคะ ขั้นตอนแรกที่เราใช้ศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น มีอยู่ 5 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ คือตั้งประเด็นสืบค้น รวบรวมข้อมูล ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล สรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และสุดท้ายคือการนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบ
โอ้โห ขั้นตอนที่คุณครูบอกมา ผมว่าเป็นวิธีการสืบค้นอย่างมีระบบมากกว่านะครับ
แต่ละขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรล่ะคะ ขั้นตอนแรกนั้นเป็นการตั้งประเด็นสืบค้นเพื่อกำหนดเป้าหมาย หรือประเด็นคำถามที่ต้องการศึกษา เช่น ท้องถิ่นของเรามีความเป็นมาอย่างไรเป็นต้น ขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นของการรวบรวมข้อมูลหลักฐานประเภทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะศึกษา ทั้งจากข้อมูลที่ได้จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยศึกษาว่ามีหลักฐานใด หรือแหล่งข้อมูลใดบ้าง ที่จะช่วยบอกเรื่องราวที่เราต้องการศึกษา
เอ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรคืออะไรนะ น้องๆรู้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่รู้เรามาหาคำตอบในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึง หลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร บอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานั้น เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุ แผนที่ เป็นต้น ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โบราณสถาน โบราณวัตถุ ตำนาน หรือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา และคำบอกเล่าครับ หลักฐานเหล่านี้ทำให้เราทราบถึงชีวิตความเป็นอยู่ ความคิด ความเชื่อของผู้คนในท้องถิ่นได้
มาถึงขั้นที่ 3 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือการตรวจสอบความถูกต้องจากหลักฐานหลายๆ แห่งที่รวบรวมได้ว่ามีความขัดแย้งหรือสอดคล้องกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ตัวอย่างการตั้งคำถามเช่น ใครเป็นผู้สร้างหลักฐาน หลักฐานนี้สร้างขึ้นเมื่อใด หลักฐานนี้พบที่ไหน วัตถุประสงค์ของผู้สร้างหลักฐานเป็นอย่างไร หลักฐานนี้มีสภาพเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างไร เป็นต้น แล้วพิจารณาเปรียบเทียบหลักฐานต่างๆ ที่นำมาศึกษาว่าจะเชื่อถือได้หรือไม่
หลักฐานที่นำมาใช้ศึกษานี้เราสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้รู้จักกับหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองให้มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ชี้แนะกันแล้วครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เรามาเริ่มกันที่หลักฐานชั้นต้นกันก่อนนะครับหลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากผู้พบเห็นเหตุการณ์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงเป็นผู้บันทึกหรือจารึกเอาไว้เช่นจดหมายเหตุศิลาจารึกบันทึกใบลาน โบราณสถานและโบราณวัตถุรวมถึงสื่อต่างๆเช่นหนังสือพิมพ์ภาพยนตร์เป็นต้น ส่วนหลักฐานชั้นรองคือหลักฐานที่ได้จากการเขียนตำราหนังสือหรือสื่อต่างๆที่มีผู้เขียนหรือผู้รวบรวมขึ้นมาภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว โดยนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวแต่หนังสือตำราหรือสิ่งต่างๆที่เขียนหรือจัดทำขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์จะทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนั้นจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เรียบเรียง เอาเลยครับน้องๆเรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่แล้วค่อยไปดูกันต่อในขั้นตอนที่4นะครับ ให้น้องๆเรียงลำดับขั้นตอนการสืบค้นท้องถิ่นให้ถูกต้องครับ
ใช่แล้วค่ะ ผิดค่ะ
เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ
เก่งมากครับ เก่งมากครับ ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูขั้นตอนที่ 4 กันต่อเลยครับ
สำหรับวิธีการสืบค้นขั้นที่ 4 นั้นได้แก่ การสรุปเป็นเรื่องราวเพื่อให้ได้คำตอบที่เราต้องการ คือใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ทำไม มีผลต่อสังคมอย่างไร และเพื่อให้ได้เรื่องราวที่ถูกต้องตามความเป็นจริงให้มากที่สุด โดยไม่มีอคติ และขั้นที่ 5 ซึ่งถือเป็นขั้นสุดท้าย ก็คือการนำเสนอเรื่องราวที่รวบรวมได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนรายงาน การจัดนิทรรศการ โดยจัดเรียงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ตามลำดับเวลาที่เกิดเหตุการณ์ หรือเรียงตามลำดับหัวเรื่อง แล้วเรียบเรียงเพื่ออธิบายเรื่องราวที่สืบค้นอย่างเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน มีความต่อเนื่อง และอย่างสมเหตุสมผลค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆยกตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมา3อย่าง และยกตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมา3อย่างครับ เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ ข้อที่ 1 ตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร และจดหมายเหตุ ข้อที่ 2 ตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น อนุสาวรีย์ ภาพถ่าย และเครื่องประดับครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น ถูกต้องครับ ข้อใดคือขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์
ใช่แล้วค่ะ
ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร
ถูกต้องค่ะ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น
ผิดค่ะ
ผิดครับ
ถูกต้องค่ะ
ข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น
ถูกต้องค่ะ
เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ ในข้อแรกข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น คำตอบที่ถูกต้องคือ สรุปข้อมูลโดยการแสดงความคิดเห็นครับ ส่วนการรวบรวมข้อมูลตั้งประเด็นสืบค้น และตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล คือขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นครับ ข้อ 2 ข้อใดคือขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์คำตอบคือ ตั้งประเด็นสืบค้นครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 คือรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 คือตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ขั้นตอนที่ 4 คือสรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และขั้นตอนสุดท้ายคือนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบครับ ข้อ 3 ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรคำตอบคือ โบราณวัตถุ เนื่องจากหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้น หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ส่วนจารึก ตำนานและพงศาวดารเป็นหลักฐานที่บันทึกเป็นตัวอักษร บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ซึ่งถือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ 4 หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น คำตอบคือ จารึก เนื่องจากจารึกเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนรูปถ่าย โครงกระดูกและโบราณสถาน เป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ 5 ข้อใดจัดเป็นหลักฐานขั้นต้น คำตอบคือ รูปถ่าย เนื่องจากหลักฐานชั้นต้นนั้น หมายถึงหลักฐานที่เกิดร่วมสมัย กับบุคคล หรือผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนนิทาน ตำนาน และหนังสือ ถือเป็นหลักฐานชั้นรอง เนื่องจากเป็นสิ่งที่เขียนขึ้น หรือจัดทำขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้ว โดยนำข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้นมาเรียบเรียงใหม่ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆในการสืบค้นภายในท้องถิ่นนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าน้องๆทำตามขั้นตอนทั้งหมด5ขั้นตอนรับรองเลยว่าน้องๆจะสามารถสืบค้นได้ถูกต้องครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคาบหน้าสวัสดีครับ